ต้องกำจัดออกบ่ให้อยู่ในสวน แต่ว่าปีนี้ทำไม่ได้เขาห้าม ถ้าใครทำก็จะโดน เดี๋ยวให้ประแจพี่สะใภ้ก่อนนะ ค่ะขอบคุณสาวจันสาวจันแว่นกับแว่นบ้านเพื่อนได้เลยเด้อ บ่ตานไล่ประมาณครึ่งชั่วโมงก็สิลง แล้วก็จะไลฟ์ตอนนั้น ไลฟ์ตอนตัดเพราะว่าเราสิบ่ได้เฮ็ดคลิปเพราะว่าโทรศัพท์มันเต็มลบคลิปไม่ได้เลย ลบก็ยังเต็มคือเก่าก็เลยสิแบบเอานี่ไว้ทำวิดีโอ จ้าหิวข้าวจ้าเชิญเชิญขอบคุณมาก ว่างไปเบิ่งให้ต่อเนื่องหลายๆคลิปมาล่ะ ช่วยให้แบบว่าจะได้ เก็บกิโลไวๆ กินข้าวเฮ็ดกับข้าวแล้วก็เลยออกมา ขอบคุณมากๆขอบคุณมากๆ ยังบ่ได้ขนหยังออกจากนี่จักอย่างเลยเพราะว่าทำตัดต่อหยังเรียบร้อยต้องทำความสะอาดสวนให้เบิด แต่อันนี้ยังไม่ทำอะไรสักอย่างเพราะว่าพ่อบ้านทำคนเดียว ไล่แต่งกิ่งเราก็สิเริ่มขนทยอยต่อไม้ค้ำไม้หยังออก แต่ว่า อันนี้ยังไม่ได้ทำอะไรเลยเพิ่งออกมา มา2-3มื้อนั่นกันมาเฮ็ดต้นพุทราเอ้ยต้นฝรั่ง เอาฝุ่นเอาใบไม้มาปกเหงาให้มันชุ่มชื้น จะถอนไม้ถอนอิหยังประมาณนี้ ขอบคุณมากๆจ้าขอบคุณทุกคน จะไปตั้งกล้องให้นกนกก็บ่ยอมบิน30 นาทีแม่โบต้าก็ลง ขอบคุณมากๆ ฝนตกมาต้นหญ้าน้อยเริ่มเกิดแล้ว ต้นเล็กต้นน้อย ร่ำรวยสุขภาพแข็งแรงเด้อปังๆให้ได้ เก็บเหรียญได้ไวๆจะได้จดหมายข่าวมาจากต่างประเทศ เก็บเหรียญอย่างเดียวเลยทีเนี้ยช่องปังๆแล้วอ่ะ ถ้ายางไปทางพุ่น สมัยก่อนนี่ปลูกบักพร้าว ปลูกบักพร้าวไว้คันนาแต่ว่ามันแห้งหลายก็เลยบ่เกิด แล้วก็มาปลูกยางนาปลูกยางนาก็รอดอยู่ หาถุงปุ๋ยมาเก็บเชือก เอ้ย ยางนาค่อยเหลือต้นเดียวเหรอทีเนี้ย เขาทำลายของฉันเหรอ ต้องมาไล่แต่งกิ่งใหม่อีก นี่ยางนา 4 ต้นหรือ6 ต้นเขาเจ้าเอาถิ่มแล้วเหลือต้นเดียวเขารอเลยบัดนี้ ให้เหลืออยู่นะอย่าทำของฉันนะ พวกเจ้าคือบ่บิน บินให้หน่อย วู้ วู้ ความอุดมสมบูรณ์พี่น้อง พอน้ำลง อันนี้แล้วแล้วก็ มีแมงในน้ำในบ่อนะ มีหอย หอยมันจะฝังดินอยู่ใน ฝังตัวอยู่ในดินอยู่แล้ว มันก็เลยแบบมีนก นกกระสาคอยาว แต่เขาไม่ยอมบินเลยเนี่ย นก ถ้านกอยู่ไสคืออยู่หั่น มันอุดมสมบูรณ์ มีแมลง มีสัตว์เล็กสัตว์น้อยให้นกกินเนาะ ประมาณนี้ บ่ยอมบินเลย อันนี้ตอพุทราแม่โบต้า ตอพุทรา 4 ปี เออ 5 ปีแล้วเนี่ย เข้าปีที่ 5 ปีที่ 5 สิตัดตอทำสาวพี่น้อง เริ่มตัดตอทำสาวแล้วก็ทำความสะอาดสวน บำรุงดูแลให้เพิ่นออกยอดใหม่ ออกยอดใหม่ จะได้เก็บหน่วยปลายปี ปลายปีนี้เลย ตอนนี้ทำความสะอาดก็สิประมาณนี้ สิให้เบิ่งว่า ตอนที่เราทำความสะอาดทำสาวเรามันสิเป็นแบบใด ตอนนี้ยังบ่ได้เอานี่ออก ต้องเก็บสายยาง เก็บสายยางไปนำ ตอไม้ค้ำนี่ก็ต้องขนออก ขนออกจากสวนก่อน ทีนี้ต้องไปทำฟืน แต่ว่าไม้ไผ่นี่ดี เพราะว่าถ้าบ่นี่อีหลีก็ 2-3 ปียังใช้ได้ ต้องเก็บไปค้ำไว้ข้างนอก เก็บไปค้ำไว้ข้างนอกก็ยังใช้เด้อ เลิฟ 7 ขอบคุณนะคะ 7 ล้านไลค์แล้ว